สนามนี้มันต้องใช้รองเท้านะยาง
อ๋อเหรอ
รองเท้าเอี๊ยดเอี๊ยด
แต่ไงที่สะพาย สะพายซ้ายขวามันดูไหม
มันสีสองสีเลย
เออสองสี
ก็สีเหลืองกับสีฟ้าไงวันนี้
มันสีเขียว
วันนี้แมนยูขอถล่มนะครับ
อย่าออกตัวแรงนะครับ
ตลอด
วันนี้แข่งกับใครอ่ะ
ซันเดอร์แลนด์นี่ชนะ 5 เกมติดแล้วเดี๋ยวขอปราบ
วันนี้สีเหลืองชนะ
ที่โม้แบบนี้แพ้ว่ะ
ตลอด
ที่โม้แบบนี้แพ้แน่
บูชาพี่กิ๊กยัง
บูชาแล้วโอ้ดูดีที่ทันตา
เปลี่ยนหัวหน้าทีมแมนยูแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
เป็นใครอ่ะกิ๊กเลยกิ๊กเอ้าเหรอ
เหรอ
เดวิดมอย
แล้วดีไหมอะคนเนี้ย
โอ้ยแมนยูเก่ากลับมาแล้ว
อยู่มาตั้งแต่นู่นเลยเนาะ
อยู่มาตั้งแต่ทีมแรกเลย
แค่บอกว่าออกอ่ะ
แค่บอกว่าออกชนะปุ๊บ
ก็ชนะเลยนะ
มอยอยู่ไม่รู้อะไร
ว่ามอยนะว่ามอย
เล่นอย่างกับทีมกลางตาราง
ก็ทีมกลางตารางจริงๆก็อยู่กลางตารางจริง
คุมทีมไหนก็ได้ที่เจ็ด
เอาก็อยู่กลางตารางจริง
คนเขามีมาตรฐาน
ไม่ขึ้นตั้งแต่ครึ่งฤดูกาล
พี่ออนช้ำใจไม่กล้าอัดเลย
ทำไมอ่ะ
พี่ออนสะใจเลยลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไง
ลิเวอร์พูลได้ตอนนี้ที่ไหน
1-2ก็ชิงกับ
เชียร์แมนซิตี้
แมนซีแข่งกับใครอ่ะ
ฮะ
แข่งกับใครแมนซี
แข่งกับเอเวอร์ตัน ถ้าแมนซี่ชนะหมดลิเวอร์พูลจะชวดแชมป์
ร้าย
ว่าแล้วจะมีเหตุผลเชียร์
อัดคลิปไม่ได้เลยอ่ะ
คลิปเลยอ่ะไม่กล้าอัดเลยอ่ะ
นู่นเลี้ยวภูไปนู่นละไม่กล้าฟัง